สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Wake Club นะฮะ ตอนนี้อยู่กับเลโอครับ วันนี้เลโอจะรับหน้าที่นะฮะมาตามหาน้องคนเก่งที่มหาวิทยาลัยรังสิตแห่งนี้ครับ น้องคนนี้นะฮะเขามีความสามารถในการทำแอนิเมชันที่เก่งมากๆเลยครับ ได้รับรางวัลระดับนานาชาติมาแล้วครับ เลโออยากจะคุยกับน้องคนนี้มากเลยครับ ตามเลโอมา น้องรู้จักน้องที่ชื่อน้องฟ้าวรรัตน์ไหมครับ
อยู่ข้างในนี้เลยครับ
โอ้โห นี่มหาวิทยาลัยหรือว่าสวรรค์ฮะเนี่ย มีนางฟ้าน้อยๆเต็มไปหมดเลย มาหาน้องที่ชื่อว่าน้องฟ้าวรรัตน์อะครับ พอจะรู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
คนนี้ฟ้าวรรัตน์เหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ วรรัตน์ชวนวงศ์ทวัฒน์ค่ะ เรียนอยู่คณะ Digital Art นะคะ สาขา ทรี ดี Animation ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ปี สี่ ค่ะ
ช่วยอธิบายหน่อยว่าคณะนี้เขาเรียนอะไรยังไงบ้างให้ชาว Wake Club ได้รู้หน่อยครับ
ตอนเข้ามาเริ่มแรกเนี่ยเราก็จะต้องเรียนพื้นฐานทางศิลปะ แล้วเราก็ถึงจะมาแยกเป็น ทู ดี Animation ทรี ดี Animation Motion Graphic Visual Effect หรือว่างาน
ครับ
Illustration ฟ้าเลือกเรียน ทรี ดี Animation ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเหมือนพวกการ์ตูนนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการ์ตูน สาม มิติ สามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจเรา
เวลาเรียนเนี่ยนะฮะหรือว่าทำงานแต่ละชิ้นที่ลงมือทำเองแล้วก็คิดผลงานด้วยตัวเองหมดเลยป่ะครับ
อาจารย์เขาก็จะเน้นให้เรารู้จักครีเอทีฟรู้จักคิดให้มีเอกลักษณ์มีสไตล์งานตัวเอง จะได้มาใช้เต็มที่เลยใน thesis ศิลปะนิพนธ์ของเราอะค่ะ
เห็นว่ามีโอกาสที่จะส่งเข้าประกวดได้รางวัลสาขาไหนอะครับ
ก็ได้ไปฝึกงานที่บริษัทหนึ่งพอดีตอนนั้นเขามีโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ทำแอนิเมชันส่งประกวด จะมี สอง เรื่องนะคะเรื่องแรกจะเป็น
ครับ
short animation เรื่อง Chicken Bake ได้รางวัล Asia Animation Award ด้วยได้ Digicon หก ด้วย ส่วนอีกอันนึงเป็นซีรีส์ค่ะ Pillomon อันนี้ได้
เรื่องนี้บ้าง
Asia Animation Award ครับ
ชิ้นกำลังโตต้องกินข้าวเยอะๆ เพราะตักเยอะก็กินไม่หมด
ช่วยแนะนำหน่อยสำหรับเพื่อนๆชาว Wake Club ที่เขาเนี่ยนะฮะสนใจที่จะเรียนด้านนี้ครับฟ้าครับ
ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเราเข้ามาเลยทุกอย่างมันฝึกได้ค่ะ อยากให้คนที่แบบมีใจอยากจะทำจริงๆนะคะการทำงานด้านนี้เนี่ยเราก็ต้องอาศัยใจรักมันก็ทำได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ
เพียงแค่เรานะฮะมีใจรักแล้วก็มีความพยายามมีความตั้งใจในสิ่งที่เราทำนะฮะรับรองว่าต้องประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ต้องขอบคุณน้องฟ้ามากส่งต่อความสนุกไปให้ชอนน็อตที่นิวยอร์กไปกันเลย